เลี้ยงด้วยหนอนแบบบุฟเฟ่ครับ <coughs> ก็เราก็จะเตรียมใส่ถาดนี้ไว้ เขาก็จะมาเขี่ยกินครับ กินหนอนนะครับ หนอนแมลงวันลาย ครับ นี่ก็จะเป็นข้าวกล้อง เราก็จะเตรียมไว้ เวลาเขาหิวก็จะมากินครับ เปลือกไข่ เสริมแคลเซียม เปลือกไข่บดครับ เขาจะมากิน เตรียมไว้ให้ กิน ข้าวกล้องบ้าง กินข้าวเปลือกบ้าง กินหนอนบ้าง อันนี้จะเขี่ยหนอนให้ดู หนอนแมลงวันลายครับ มันจะเป็นประโยชน์มาก บางคนก็อาจจะขยะแขยง แต่มันเป็นแมลงวันลายที่ ไม่มีพาหะเนาะ ครับ และดีจริง ครับ เลี้ยงด้วยเศษอาหารเนาะ มีเปลือกขนุนที่เนี่ยในบ้านนะครับ พอดีสุกก็ให้กิน แล้วก็เศษปลาขอมาจากตลาด ไก่เขาก็มาเขี่ยกิน เราเตรียมไว้เขาจะมากินนั่นเสร็จเขาก็จะมากิน โดดขึ้นมาเขี่ยกิน อิ่ม เขาก็จะไปนอนอยู่เนี่ย แล้วก็ไข่ ครับ ไข่ไก่อารมณ์ฟินครับ เนี่ย นี่เป็นขนุนเนาะ นี่ฮะ เป็นทางเลือกของผมครับหนอนชนิดนี้ครับ ก็รอเวลาอย่างเดียวตอนนี้ รอเวลาอย่างเดียว ครับ อันนี้เป็นกระบะที่ผมเลี้ยงมาดูกัน ครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพราะบางคนยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มากมายที่ดีที่เรายังไม่รู้กันไม่เห็นกัน เนี่ยแล้วผมก็จะตักออกไปให้ไก่ไว้ให้ไก่เตรียมให้ไก่ แล้วไก่เขาชอบมากและโปรตีนสุดยอดครับ เศษปลาทั้งนั้นครับผมขอมาจากตลาดมาให้กินแล้วก็มีเศษผัก ถ้าใครมีเศษอาหารนะสุดยอดครับถ้ามีเศษอาหารจากร้านอาหารหรืออะไรโอ้โหเลี้ยงได้สบาย แล้วคุณสามารถเพาะเองได้ด้วย ก็ถ้าใครเลี้ยง หรืออยากเลี้ยงก็ลองสอบถามมาได้เนาะ ว่า จะเลี้ยงยังไงดูแลยังไง เจอปัญหานี้ต้องทำยังไงเพราะผมก็เลี้ยงมาก็พอรู้มั่งไม่ได้เก่ง ครับก็จะบอกในส่วนที่รู้เนาะ ครับ ครับผมเนี่ยอีกกระบะหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเขาก็มาจะกินเนี่ยฮะไก่ไข่ผม ไก่ปีกว่าครับ ปีกว่าตัวนู้นปีกว่าแล้ว แก่แล้วครับ หงอนพับแล้ว ก็ยังไข่ปกติครับเป็นไก่ โรส เมกาครับโรสไอแลนด์เรดเมกา ครับ ก็มากินนะฮะ ครับเขาก็จะขึ้นไปเขี่ยกิน มาดูอีกอันหนึ่ง แล้วเลี้ยงนะฮะเขาดูเนาะนั่นแหละ เลยละมันมีประโยชน์นะแล้วดีฮะเนี่ยฮะ บางคนว่าขยะแขยงขยะแขยง บางคนยังไม่ได้รู้ว่าไอ้มันเป็นไอ้หนอนพาหะ นั่นคือความคิดเดิมๆถ้าคุณยังไม่คิดที่จะยอมรับหรือไม่ยังไม่รู้จริงเนาะ ก็คือคุณไม่รู้แหละเอาง่ายๆครับ ดู แล้วก็เลี้ยงอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็จะเตรียมเพราะตอนโรงเรือนแมลงวันลายผม รื้อแล้ว พอดีเตรียมตัวกลับไปอยู่บ้านก็จะไปทำที่บ้าน ครับ เขาก็จะมากินแบบนี้ฮะ เนี่ย เวลาเขาเดินอยู่ในบ้านเนี่ยดูตัวนี้เขาจะเขี่ยกิน เนี่ย กินอิ่มเขาก็ไปนอน เวลาเขาไข่ก็ไข่ พอเราหิวก็มากินครับเนี่ยเลี้ยงไก่ ไข่แบบบุฟเฟ่ต์ส่วนตัวนี้จะเป็น Wyandotte Wyandotte คือ ไก่พันไข่แล้ว เป็นพันเนื้ออีกชนิดหนึ่งที่เป็นไก่สวยงามได้ เนื้อโอ้โหเนื้อเยอะมากครับพอดีตัวผู้มันตายก็เหลือแค่ตัวเมียก็เลยปล่อยอยู่กับโรสไก่โรส ตอนนี้พ่อพันธุ์ ก็มีไก่ชนไม่รู้บ้านไหนเรามาอยู่ก็ผสม แล้วเราไม่ได้เพาะ เตรียมตัว ก็คือกินไข่อย่างเดียว เขาจะมากินเขี่ยกินอย่างเงี้ย น้ำเราก็เตรียมไว้ให้หมด อย่างข้าว ไม่มีหัวอาหารนะครับ กินนอน ชอบมาก แล้วไก่สมบูรณ์ครับ ไก่ตัวนี้อาจจะยังไม่แก่มากเขาสังเกตยังไงอย่างเกตที่หงอนครับหงอนเขา ยังไม่พับ เขากิน เสร็จเขาก็จะอยู่มาอยู่อย่างเงี้ยมาดู เรามาดู ฮะนี่ไก่ที่มาอยู่ ไก่จากบ้านตัวอื่นเขาไม่รู้ มาอยู่จนโตครับ เขาก็มาอยู่บ้านมาดูความดู เขี่ยกินอะไรอยู่ในบ้านนี่แหละฮะ เพราะนี่เป็นมูลหนอนที่ผมเตรียมไว้กลับไป ใส่นาที่ต่างจังหวัดครับ มูลหนอน ก็จะเก็บใส่กระสอบไว้ พอดีหนูมากัดมาแทะ ตัวนี้ก็แก่ละ วิ่งวิ่งวิ่งไปหลังบ้านครับเขาก็จะผมจะเตรียมไว้เนี่ยเขาหิวก็จะมากิน เขาก็จะอยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยพอดีบริเวณบ้านก็มีพอพื้นที่อยู่ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมเลี้ยงหนอนแต่ก่อน อันนี้รื้อแล้วเตรียมตัวกลับต่างจังหวัด เนี่ยฮะ มันไม่มีอะไรที่แบบ ที่คุณสามารถซื้อทีเดียวแล้วเลี้ยงได้ตลอดชีวิตและมีจำนวนเยอะและ สัตว์ที่เราเลี้ยงยังเอาไปเลี้ยงปลาไปให้ปลาเป็นอาหารปลาไก่ โอ้หลายอย่างไปได้ไกลมากหนอนชนิดนี้ ครับหลายคน ลองเข้าไปดูครับและลองที่เลี้ยงทำเกษตรอยู่ ไปลองดูไปลองทำดู แล้วคุณจะยิ้มเหมือนผม เพราะมันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ชัดเจนและคุณพึ่งพาตัวเองได้จริงๆ เป็นอาหารที่คุณ อาหารเลี้ยงสัตว์ที่คุณผลิตได้เอง มีที่ไหนครับคุณผลิตได้เอง ไม่มีฮะ มีและตอบโจทย์เพราะอะไรตอบโจทย์ยังไง มันไข่ครั้งหนึ่งเยอะมากและจำนวนเยอะมากและเร็วมากมีอะไรนี่มีตัวนี้นะครับที่ผม ลองและเสาะหามาแล้วทดลองเลี้ยงมาแล้วมันจริงทดลองเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ครับ ถ้าใครอยากเข้าไปดูเนาะ ในกลุ่มหนอนแมลงวันลายเป็นกลุ่มเพจของผมเอง กลุ่มหนอนแมลงวันลายเขาก็ไปดูครับ นั่นแหละเป็นกลุ่มของผมเอง คือนอกจากหมูดำ เบิร์กเชียร์แล้วก็มีหนอนแมลงวันลายที่ผม ทำกลุ่มเพจไว้ เพราะอะไรคือ เราอยากสื่อให้คนรู้เนาะหนึ่งคืออยากให้คนรู้อย่างหมูดำ เบิร์กเชียร์เนี่ยอยากให้บ้านเราอ่ะได้รู้จักหมูดำชนิดนี้และได้กินเนื้อหมูประเภทนี้มั่ง อย่างหนอนแมลงวันลายเหมือนกันคือทำไมผมถึง เลี้ยง ทำไมถึง มารู้จักตัวนี้ก็คือเคยไปทำเกษตรอยู่ครั้งหนึ่ง ปี57โดนจ้างออก ก็ได้ทุนก้อนหนึ่งแหละไปลองทำเกษตรแบบผสมผสานนะ แต่มันติดปัญหาอะไรถ้าทำเกษตรเราต้องซื้ออาหารเลี้ยงสัตว์ มันต้องมีถ้าไม่มีก็จะทำให้ สารอาหารหรือโปรตีนที่เราเลี้ยงสัตว์ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอหนึ่งก็ทำให้สัตว์ไม่โต ครับผมก็เลย เลิกอย่างเลี้ยงกบ เลี้ยงไก่มันก็ติดปัญหาเพราะมันต้องซื้อหัวอาหารเนาะ บางคนใช่อยู่ซื้อน้อยแล้วไปทำอันอื่นเป็นอาหารลดต้นทุน แต่มันไม่ตอบโจทย์นะบางทีเราก็ต้องซื้อแต่ตัวเนี้ยหนอนตัวเนี้ยตอบโจทย์ เพราะอะไรหนึ่งเลี้ยงด้วย เศษผลไม้เศษอาหาร ที่เรามีในครัวเรือนเนาะหรือ ถ้าประเทศไทยเราโหผลไม้เยอะมากบางที่บางอยู่ใกล้ตลาดบางคนอยู่ใกล้ตลาดนี่โอ้โหยัง ยิ้มอะยิ้มเลยยิ้มเลยเลี้ยงหนอนชนิดนี้ยิ้มเลย ครับ คือทุกอย่างเราอะไรเนาะ รู้จักเรียนรู้และรู้จักลงมือและสังเกต แล้วคุณจะรู้ครับปัญหาต่างๆก็เหมือนเราทำงานแหละไม่มีหรอกใครที่ทำงานแล้วไม่เกิดปัญหาเกิดปัญหาเราก็แก้ไขคิดแก้ไขคิดหาทางแก้ไม่ให้มันเกิดปัญหาเดิมๆขึ้นอีก คือเราต้องพัฒนา ไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากเนาะ ผมคนหนึ่งคือ ทำอะไรก็แล้วแต่ ผม มันต้องดีกว่าเดิมอ่ะ ใช่ไหมครับเหมือนเราต้อง ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ ครับพัฒนาไปเรื่อยๆมันต้องดีกว่าเดิมเป้าหมายมันต้องดีกว่าเดิมเพื่อให้เรามีการกระตือรือร้น ยอมรับเทคโนโลยีใหม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ครับ อันนี้เช่นกันฮะเนี่ยไก่ดู เขาก็จะเขี่ยหากินอะไรในบ้านหิวเขาก็จะมาเขี่ยกินหนอนกินอาหารกินข้าวกล้องที่ผมเตรียมไว้กินข้าวเปลือกที่ผมเตรียมไว้ แล้วเขาไข่ครับ ครับ ลองดูครับที่คนไหนที่ทำเกษตรอยู่ตอนนี้ครับผม ว่ามันดีจริง มันดีจริง ครับผมลองเปิดใจ ลองทำ แล้วคุณจะยิ้มเหมือนผม ก็ฝากกดติดตามเนาะผม Monchai Style ก็มีอะไรดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรก็จะทำลงไว้ สำหรับ อันไหนที่ ไม่ดีที่เห็นในที่ผมทำก็ขอให้ผ่านเนาะอันไหนที่เห็นว่าดีก็ลองนำกลับไปทำดูครับผม Monchai Style ขอบคุณครับ